ผมได้รับคำยืนยันแล้วนะครับว่า เงินหมื่นเฟสสองจะยังไม่เข้านะ จะไปเข้าสามธันวาน้องไหน
อืม ค่ะ ไปเข้าประชุมครม.วันที่สามธันวาคมนะสำหรับเฟสเฟสสาม
เงินหมื่นเฟสเฟสสอง
เฟสสองเฟสสอง
น้องไบรท์
เฟสสองค่ะหกสิบปีขึ้นไปนะคะ
เฟสสองเรียกว่าเฟสผู้สูงวัย
ค่ะ
อายุหกสิบปีขึ้นไป
ก็จะได้เป็นเงินสดเหมือนกันท่านละหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท โดยที่เฟสสองอายุหกสิบปีขึ้นไปข้อที่หนึ่ง ต้องไปซ้อนกับกลุ่มแรกเฟสหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่สอง ท่านจะต้องลงแอปทางรัฐผ่านการยืนยันตัวตนว่ามีคุณสมบัติ
แล้วก็ผ่านหลักเกณฑ์แล้วเรียบร้อยนะคะ
แปลว่าต้องไม่มีรายได้เกินกว่าที่กำหนด
ค่ะ
บัญชีเงินฝากต้องไม่เกินที่กำหนด
ค่ะ
เข้าสองเงื่อนไขนี้ตกลงจะยังไม่เข้าครับรัฐมนตรี
จะเข้าครม.วันที่สามธันวาค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่เข้าก็คือไร่ละพัน
อืม
น้องไบรท์
ค่ะ
ตกลง ชาวนาเงิน